สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับเช้งในช่องใหม่ เป็นช่องที่เช้งทำแยกออกมาเพิ่มจาก Lucky Tree นะทุกคนไม่ต้องตกใจ ถ้าหลายๆคนที่รู้จักเช้งอยู่แล้วจากช่อง Lucky Tree เนี่ยอาจจะแบบตกใจว่าเฮ้ยทำช่องใหม่เหรอ ไม่ทำ Lucky Tree แล้วเหรอทำยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลย แต่แค่ทำช่องนี้มาเพิ่มโอเคไหมไม่ได้ทะเลาะกันแยกช่องกันอะไรไม่มี เราแค่ขยายช่องขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่งช่อง เพราะว่าเช้งเองอะ่ะมีคอนเทนต์มีอะไรที่เช้งอยากจะนำเสนอในแบบของเช้งก็เลยอ่ะทำช่องแยกขึ้นมาละกัน ช่องนี้จะเป็นช่องที่ทุกคนจะได้เห็นเช้งในด้านที่ไม่เคยเห็นเป็นเช้งในด้านที่ไม่ค่อยได้เห็นใน Lucky Tree เท่าไหร่คือปกติช่อง Lucky Tree อ่ะเราจะปลดปล่อยความสนุกความเฮฮาของเราอย่างเต็มที่แหละ แต่ชีวิตจริงเราก็ไม่ได้รั่วตลอดเวลาโอเคไหม มันก็มีโหมดที่เราจริงจังโหมดอะไรอย่างนี้บ้าง และหลายๆคนก็อยากจะฟังเรื่องราวทั้งแบบสมัยเล่นถาปัดเป็นยังไง ถึงขั้นแบบเออมาเป็นช่อง Lucky Tree ยังไง Lucky Tree คิดงานยังไง เบื้องหลังหรือว่าอะไรที่เราอาจจะไม่ได้เล่าในช่อง Lucky Tree แล้วก็จะมาเล่ามันตรงนี้แหละ เราจะมาเมาท์มอยกันนะคะ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรชื่อช่องเนี่ยก็จะเป็นช่อง Cheng Lugsiga เพราะเช้งชื่อ lugsiga เนาะแต่ก็ไม่ต้องตกใจบางคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมสะกด lugsiga แปลกๆวะ คือมันมีที่มาที่ไปแก สมัยตอนเด็กๆแบบเด็กมากอะไม่รู้ว่าประถมหรืออนุบาลอะจำได้ว่าครูฝรั่งเลยซ้ำอะเขาเป็นคนเขียนให้เขาถามว่าชื่อออกเสียงว่าอะไรแล้วเขาก็สะกดให้เขาสะกดว่า L U G S I G A lugsiga แต่จริงๆคนส่วนใหญ่ที่ชื่อ lugsiga เขา แต่จริงๆ คนส่วนใหญ่ที่ชื่อ lugsiga เขามักจะสะกดด้วย L U K S I K A หรือ L U C K S I K A ฉันก็จะกลายเป็นคนสะกด lugsiga ด้วยตัว G ที่แบบมีน้อยมาก น้อยคนที่จะสะกดแบบนี้ ก็เลยถือโอกาสว่าเออช่างมัน มันเป็นเอกลักษณ์ของเราแล้วก็ใช้เลย จะได้เป็น uniqueness ของเราว่าเราเป็น Cheng Lugsiga อันนี้หมายถึงฉันแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย ใครอยากรู้จักเช้งในมุมมองใหม่ๆ ก็รีบกดติดตามไว้ก่อนเลยนะคะ คลิปนี้ไม่นับเป็นคลิปแรกแล้วกัน มันเหมือนคลิปแนะนำตัวเฉยๆ มันเป็นคลิปที่เราแจ้งให้ทุกคนทราบว่าโอเคมีช่องใหม่แล้วเนาะ จะทำแล้วนะ เกี่ยวกับอะไรนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน เคมิรับรองว่าใครอยากรู้เรื่องถาปัดเนี่ย สนุกกันแน่นอน มีอะไรเล่าให้ฟังแบบเยอะ มาก คลิปนี้ก็ไปแล้ว เจอกันใหม่ คลิปแรก <laughs> อันนี้ไม่เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อันนี้เจอกันใหม่คลิปแรกจ้า บ๊ายบาย